เสียงกองเชียร์ก้องกังวานไปทั่วห้องจัดงานประกวด Miss Lumina บรรยากาศเต็มไปด้วยความหวังและความตื่นเต้น มินตรา สาวน้อยจากชนบทก้าวขึ้นสู่เวที เป็นครั้งแรก นี่คือการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอ ฉันจะต้องเป็นนางงามที่แท้จริง ไม่ใช่แค่สวย แต่ต้องแกร่งด้วย เธอพูดกับตัวเองด้วยความมั่นใจ มินตราฝึกซ้อมอย่างหนัก ทั้งการเดิน การพูด และมายาต่างๆ ด้วยความมุ่งมั่น แต่เธอเริ่มรู้ว่าในโลกนี้ไม่ได้ใช้แค่ความสามารถอย่างเดียว เธอได้เจอกับอลิซา นางงามที่สวย และมีฐานะดี อลิซามองมาด้วยสายตาเย็นชาและท้าทาย มินตรารู้ว่าเธอไม่ได้สู้แค่บนเวที แต่ต้องสู้กับความอิจฉา และแผนการเบื้องหลัง ผู้จัดการของอลิซาวางแผนลับ เพื่อทำลายภาพลักษณ์ของมินตราในสังคม มินตราต้องรวมกำลังใจและความกล้าหาญเพื่อผ่านอุปสรรคนี้ มินตราได้พบกับดนที ช่างภาพที่จริงใจ และเป็นกำลังใจให้เธอ ความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มเติบโตท่ามกลางความวุ่นวาย ข่าวลือเกี่ยวกับประวัติของมินตราเริ่มแพร่สะพัดทำลายภาพลักษณ์ของเธอ เธอรู้สึกได้ว่าความกดดันเพิ่มขึ้นทุกที อดีตนางงามผู้เป็น mentor เตือนว่า อย่าไว้วางใจใครมากเกินไป และต้องพร้อมรับมือกับการสยบอลิซาจัดปาร์ตี้ที่มินตราถูกทำให้เสียหน้าในที่สาธารณะต่อหน้าคณะกรรมการและสปอนเซอร์ มินตราแม้จะอับอายแต่ยังคง มีกำลังใจและตั้งใจสู้ต่อไป ซูดา นางงามอีกคนเข้ามาเสนอความช่วยเหลือ มินตรายังไม่แน่ใจว่าจะเชื่อใจได้หรือไม่ การประกวดความสามารถมินตราแสดงความสามารถด้วยหัวใจ แต่ความอิจฉาแอบแฝงอยู่ มินตราค้นพบว่าอลิซามีครอบครัวที่มีอิทธิพลควบคุมการประกวด ครอบครัวของมินตรากังวลเรื่องความปลอดภัยและชื่อเสียง ภาพถ่ายเฉาของมินตรารั่วไหลในโลกออนไลน์ เหนือที่ช่วยมินตรารับมือกับการโจมตีทางสื่อสังคม มินตราเหนื่อยและท้อใจสงสัยว่าตัวเองแข็งแกร่งพอไหม เมนเทอร์เตือนเธอว่า ความงามที่แท้จริงจะเปล่งประกายในวันที่ลำบากที่สุด มินตรากลับมามั่นใจอีกครั้ง เตรียมตัวสำหรับการแข่งขันชุดว่ายน้ำ ความสง่างามของมินตราทำให้กรรมการประทับใจ แต่ความขัดแย้งยังคงรุนแรง อลิซาวางแผนจะทำลายโอกาสของมินตราในรอบต่อไป มินตราตอบคำถามยากๆ ด้วยความจริงใจและเสนอ ซูดาเล่าความจริงเกี่ยวกับแผนสกปรกของอลิซา พันธมิตรของมินตราและซูดาเริ่มแข็งแกร่ง เพื่อนสนิทของมินตรารั่วข้อมูลสำคัญไปยังฝ่ายอลิซา มินตรารู้สึกถูกหักหลังและเสียใจมาก มินตราจัดงานการกุศลได้รับความชื่นชมและฟื้นภาพลักษณ์ ครอบครัวมาสนับสนุนช่วยเพิ่มกำลังใจ มินตรากังวลแต่พบความสงบในตัวทีอลิซาทำแผนสุดท้าย เพื่อทำลายมินตรา แผนของอลิซาถูกเปิดโปงทำให้สาธารณชนเปลี่ยนความคิด ผู้เข้าประกวดซ้อมหนัก บรรยากาศตึงเครียด มินตราได้รับเสียงปรบมืออย่างล้นหลาม เธอตอบคำถามที่ยากที่สุดอย่างมีปัญญาและสง่างามกำการถกเถียงกันอย่างดุเดือดในห้องลับ เวลาที่ทุกคนรอคอยคือการประกาศผู้ชนะ มิสลูมิน่า ผู้ชนะถูกประกาศ สวมมงกุฎให้ แต่สำหรับมินตรา ผลลัพธ์นั้นมีความรู้สึกทั้งหวานและขม มินตราทบทวนการเดินทาง ทั้งความสำเร็จและความพ่ายแพ้ เธอเลือกใช้ประสบการณ์เพื่อช่วยผู้หญิงคนอื่นๆ มินตราได้รับโอกาสในวงการนางแบบและการพูดในที่สาธารณะ ความสัมพันธ์กับดนทีลึกซึ้ง และเต็มไปด้วยความหวัง แม้เธอมีความสง่าม บางคนยังคงวิจารณ์อย่างหนัก มินตราเรียนรู้ที่จะก้าวผ่านคำวิจารณ์ อลิซายื่นมือเข้ามาหามินตรา แสดงความต้องการเปลี่ยนแปลง มินตรายังลังเลว่าจะให้อภัยคู่แข่งไหม เธอตัดสินใจปล่อยวางความขมขื่นและเริ่มต้นใหม่ มินตราก่อตั้งมูลนิธิ ช่วยเหลือเด็กหญิงชนบทที่มีฝัน งานของเธอได้รับคำชื่นชมจากสื่อ เส้นทางนี้ยังมีอุปสรรครออยู่ เพื่อนและครอบครัวคอยเป็นกำลังใจ มินตราเติบโตเป็นผู้นำ เธอได้รับเชิญไปพูดในงานระดับโลก ศัตรูเก่าพยายามดึง เธอกลับสู่ความขัดแย้ง มินตราปฏิเสธที่จะถูกดึงลงมา เธอสร้างความสัมพันธ์กับนางงามจากต่างประเทศ ข้อความของมินตราส่งแรงบันดาลใจให้หลายคน มีการประกวดใหม่ให้เธอแข่งระดับโลก มินตราฝึกซ้อมอย่างหนักอีกครั้ง เธอก้าวขึ้นเวทีโลกด้วยความมั่นใจและภูมิใจ การแสดงของเธอทำให้ทุกคนประทับใจทั่วโลก เรื่องราวของมินตรา กลายเป็นสัญลักษณ์สองของความหวังพิสูจน์ ว่าความงามแท้จริงมาจากความแข็งแกร่ง ความกล้า และความเมตตา